สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือโลกสีเหลืองหรือ The Yellow World นะคะของ Albert Espinosa ค่ะ
ครับผม
คือประสบการณ์ชีวิตผู้เขียนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาสู้กับมะเร็งตั้งแต่อายุ 14
ใช่ครับใช่
อยู่โรงพยาบาลเป็น 10 ปี สูญเสียขากับปอดไปแต่กลับกลั่นกรองมุมมองที่แบบเต็มไปด้วยพลังบวกออกมาได้
จริงครับ คือประสบการณ์พวกนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำให้เขาท้อนะ แต่กลับให้มุมมองที่ต่างออกไปเลย หนังสือเล่มนี้เลยไม่ใช่แค่บันทึกสู้โรคภัย แต่เป็นวิธีหาความสุข หาความหมายในชีวิต แม้จะอยู่ในช่วงที่แบบยากลำบากสุดๆ
ค่ะ
เหมือนชี้ให้เห็นว่าความเจ็บปวดหรือการสูญเสียเนี่ย มันเป็นประตูสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกขึ้นได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการสำรวจแนวคิดหลักๆ จากเล่มนี้เนาะ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครที่อาจจะกำลังรู้สึกหมดไฟ หรือมองหาความหมายอะไรบางอย่าง
ครับผม
มาเริ่มที่แนวคิดแรกเลย โลกสีเหลืองที่เขาพูดถึง มันคืออะไรอะคะ
ครับ คือตามที่คุณเอสปิโนซาอธิบายไว้อะนะครับ โลกสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่พิเศษในใจเราอะครับ
อ๋อ ในใจเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นมิติที่เราเชื่อมกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เป็นแหล่งพลังงาน ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความสุขแท้ๆเลย จุดที่น่าสนใจคือ เขาพบโลกนี้ชัดขึ้นตอนที่ร่างกายอ่อนแอสุดๆ จากการรักษา
หืม ยังไงคะ
ก็คือพอข้อจำกัดทางกายมันเยอะขึ้นนะครับ ประตูสู่โลกข้างในมันกลับเปิดกว้างขึ้นซะงั้น
โห ฟังดูทึ่งนะคะ มันไม่ใช่การบอกให้ไปหาเรื่องเจ็บตัวนะ แต่เหมือน
ใช่ใช่ไม่ใช่เลย
ชี้ว่าพอเราเจอขีดจำกัดทางกายมากๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เราค้นพบความแกร่งข้างใน หรือมิติอื่นของชีวิตที่ไม่เคยแตะมาก่อน พลิกมุมมองเรื่องความทุกข์ไปเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ เป็นการมองหาโอกาสในวิกฤตจริง ๆ แล้วในโลกสีเหลืองเนี่ยก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่า คนสีเหลืองด้วย
คนสีเหลือง
อาจจะแป๊บเดียวหรืออยู่นาน แต่การเจอกันเนี่ยมีความหมายเสมอ เขาจะทิ้งบทเรียนหรือแรงบันดาลใจไว้ให้เรา เหมือนเป็นครูที่ชีวิตส่งมาให้
อ๋อ น่าคิดนะคะ เหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนชีวิต ที่มีคนเปรียบเทียบกับเพื่อนในเกมออนไลน์ก็น่าสนใจนะคะ บางคนผ่านมาผ่านไป บางคนกลายเป็นเพื่อนสำคัญ
ใช่เลยครับ
แนวคิดนี้น่าจะช่วยให้คนที่อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวได้คิดว่า เออ ทุกการเจอมันมีความหมายนะ ไม่ว่าจะสั้นจะยาว
ใช่ครับ ซึ่งจากแนวคิดพวกนี้แหละ คุณเอสปิโนซาก็กลั่นออกมาเป็นเหมือนกลยุทธ์การใช้ชีวิตที่น่าสนใจมากๆ ข้อแรกเลยก็คือ การโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ
อืม
ตัวเขาเองยอมรับร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม อย่างการมีขาเทียม แต่ก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมั่นใจ บทเรียนก็คือชีวิตเราไม่จำเป็นต้อง perfect ไร้ที่ติ เพื่อจะมีความสุขหรือสำเร็จได้หรอกครับ
การยอมรับแบบนี้คงต้องใช้ความกล้ามากเลยนะคะ โดยเฉพาะในสังคมที่เหมือนจะกดดันเราตลอดว่าต้องดูดีต้องสมบูรณ์แบบ
จริงครับ
เหมือนที่เขาเปรียบกับการเดินแบบว่าไม่ต้องสวยเป๊ะทุกองศา แค่มั่นใจในแบบตัวเองก็เด่นได้แล้ว
ใช่เลยครับ และประเด็นถัดมาก็คือ การค้นหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว
สิ่งเล็ก
ครับ คุณเอสวิโนซาชี้ให้เห็นคุณค่าของเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามไปบ่อยๆ เช่น เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้กินของอร่อยๆ หรือแค่ได้คุยกับคนที่เรารัก
ๆ อืม
มันเหมือนเป็นการเตือนใจว่าชีวิตมันสั้นนะ ควรจะดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะ ดีกว่าวิ่งตามหาแต่ความสำเร็จใหญ่ ๆ อย่างเดียว
เหมือนเป็นการปรับโฟกัสเนาะจากเป้าหมายใหญ่ ๆ ไกล ๆ มาสู่ความสุขที่จับต้องได้ง่าย ๆ ในแต่ละวันสำคัญมากเลยค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งการพอใจกับสิ่งเล็ก ๆ นี่ก็คงต้องสมดุลกับการไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยมั้งคะ
แน่นอนครับ ต้องหาจุดสมดุล แล้วกลยุทธ์สุดท้ายที่มันเชื่อมเชื่อมกันก็คือ กล้าที่จะเป็นตัวเอง
กล้าเป็นตัวเอง
ครับ คุณเอสวิโนซานี่บุคลิกเขาตรงไปตรงมานะ ไม่กลัวจะแสดงความคิดความรู้สึก เขาเชื่อว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับการพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา ครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนผ่านคำคมสำคัญจากในเล่ม ที่ว่าชีวิตไม่ได้วัดกันที่จำนวนลมหายใจที่คุณหายใจเข้าไป แต่วัดกันที่ช่วงเวลาที่คุณแทบลืมหายใจ
โอ้โห ชอบจังเลยค่ะ
ครับ มันสรุปแก่นของการใช้ชีวิตให้เต็มที่ ให้มีความหมาย ให้จดจำช่วงเวลาพิเศษพิเศษเหล่านั้นไว้
สรุปแล้ว โลกสีเหลืองนี่ก็เลยเป็นมากกว่าแค่เรื่องรับมือความเจ็บป่วยนะคะ แต่เหมือนเป็นแนวทางชีวิตเลย ชวนให้เราสำรวจโลกข้างใน โอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ ค้นหาความสุขเล็กๆ กล้าเป็นตัวเอง แล้วก็มองปัญหาเป็นบทเรียน
ใช่ครับ เป็นคู่มือการใช้ชีวิตดีๆ นี่เอง เราต้องบอกว่าภาษาที่คุณเอสปิโนซาใช้ในหนังสือเนี่ย มันทั้งตรงไปตรงมา อบอุ่น มีอารมณ์ขันแทรก แล้วก็เต็มไปด้วยความหวัง อ่านแล้วได้พลังใจดีครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวหรือน้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ ในหนังสือจริง ๆ มีรายละเอียด มีความลึกซึ้งกว่านี้เยอะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายก่อนจะลากันไป ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปลองคิดตามดูก็ได้ค่ะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยมีใครบ้างที่อาจจะเป็นคนสีเหลืองของเรา แล้วมีความสุขเล็ก ๆ อะไรบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไปในแต่ละวัน หรือมีความไม่สมบูรณ์แบบอะไรในตัวเอง ที่เราอาจจะลองค่อยๆ เริ่มต้นโอบรับมันดูได้บ้าง
ครับผม น่าคิดตามมากครับ